Playfa channel สวัสดีค่ะ วันนี้มาในเวอร์ชั่นสาวอีสานเมืองเพชรค่ะ วันนี้จะมากินน้ำปลาร้าหวานค่ะทุกคน ข้างหลังเป็นกล้วยหอมค่ะ ปลูกเอาไว้ประมาณ 800 ต้นค่ะ จะออกลูกทันตรุษจีนบ่น้อ ค่ะ มากินค่ะทุกคน บ่เข้าใจว่าถ่ายคลิปตอนไหนฝนตกนั่น ใส่หมวกกินกับฝนตก จั่งใดก็ตั้งกล้องแล้ว พริกทอดค่ะ เพื่อนๆ ก็จะสงสัยนะคะ ว่าเป็นหยังคือบ่กินอยู่ในเฮือนเจ้าของ <laughs> กล้วยหอมค่ะ ถ้าออกทันตรุษจีนนะคะ จะขายได้ลูกละ2 บาทนะคะ ลูกละ2 บาท แล้วกล้วยหอมมันจะดกมากค่ะทุกคน ถ้าออกทันนะ โอ้โห ตรุษจีนจะแพงมากเลยค่ะ เพื่อนๆว่ามันจะทันนะคะ เพิ่งปลูกได้ประมาณ น่าจะเดือนเกือบ2 เดือน เดือนกว่าๆเกือบ2 เดือน ฝนตก <laughs> ญาติโทรมาตาม <laughs> คนหาย ผู้ใดมีสูตรปุ๋ย ใส่กล้วยหอมให้มันดกๆ บอกหน่อยเด้อค่ะ สิได้ออกลูกทันตรุษจีน ไปแล้วค่ะทุกคน ฝนตกแรงมากเลย โทรศัพท์เปียกหมดแล้วค่ะ ค่ะ มักก็กดถูกใจ กดติดตามให้แน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปหน้า ฝนตกแฮงแล้วค่ะ โทรศัพท์เปียกแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ อีกถึงตรุษจีนเนี่ยจะได้เก็บผลผลิตนะคะ เพื่อนๆ ว่าใส่ปุ๋ยอะไรคะถึงจะดกเนี่ย เพิ่งปลูกครั้งแรกค่ะ จะฟันโอหรือฟันคิ้วก็ไม่รู้ค่ะ ประมาณ 800 ต้นค่ะทุกคน